สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการแก้กางเกงนะคะ ก็จะเป็นกางเกงยางยืดนะคะ ที่ลูกค้าซื้อมา แล้วมันตัวใหญ่พอดีสั่งผิดไซส์นั่นเองค่ะ ก็คือนี่ เขาใส่เขาสั่งมารุ่นแรกอะมันเป็นรุ่นนี้ไง ทีนี้เขาสั่งมาอีกรุ่นนึงไม่รู้เขาส่งกันยังไงนะ ก็จะได้เป็นไซส์นี้ค่ะ มันใหญ่มากเลยเห็นปะ ใส่ใหญ่แบบผิดรูปผิดร่างมากเลยอะปลายขาตัวเนี้ยตัวล่างนี่สามสิบเอ็ดตัวเนี้ยมันยี่สิบสองเองค่ะ นี่ก็จะถูกเก็บไปนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะเราก็จะเก็บวิธีการแก้นะคะ อ้อยจะมาสอนนะคะสำหรับใครที่สนใจจะทำงานแบบนี้ก็คือนี่ก็อ้อยจะแก้วิธีนี้นะคะ คือเขาบอกว่าเอวอ่ะมันได้ เนี่ยเอวมันได้ ความยาวเราไม่ซีเรียสว่าเออว่าไม่ต้องตัดทิ้งก็คือเพียงแต่ต้องการให้ข้างเนี่ยมันเข้าเท่านั้นเองค่ะอ่ะวิธีการทำนะคะ เราก็จะดูนะคะว่าอย่างที่อ้อยวัดตัวเนี้ยว่าเนี่ยมันประมาณสามสิบเก้าค่ะสะโพกตัวเนี้ย สะโพกสามสิบเก้านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมามามาเลาะกันนะคะ แล้วก็เป้านี่ก็คือตัวเนี้ยมันมันมันจะมากกว่าหนึ่งนิ้วค่ะ แต่เป้านี่จะแก้ขึ้นหรือไม่แก้ขึ้นก็ได้ค่ะ แต่ไหนๆเราเลาะแล้วอ้อยก็จะทำให้มันใกล้เคียงกับตัวอย่างเลยค่ะ ก็มาดูวิธีทำเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะ เราก็คือ คือมันจะแก้อย่างเงี้ย มันแก้ไปไม่ได้ไง เพราะว่าตรงเนี้ยเราสามารถตัดยางได้นะ แล้วมันเล็กเกินไปไง เดี๋ยวมันไม่สวย เพราะฉะนั้น เราต้องยอมเสียเวลาหน่อย ก็คือแก้ยะเลาะยางออกเลยค่ะ เลาะยางของเดิมมันเนี่ยออกก่อนเลย แล้วเราก็ขีดแต่งข้างค่ะ คือสรุปแล้วตอนแรกกางเกงมันไม่มีตะเข็บข้างไง เราก็เลยต้องมาทำให้มันมีตะเข็บข้างนะคะ ตรงเป้า ตรงขาในเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย อ่ะ สรุปว่าเลาะตรงนี้ออกนะคะ อ่ะ อ้อยทำทั้งหมดสามตัวนะคะ เพราะฉะนั้นอ้อยจะทำเป็นแบบว่า คือไม่ได้ทำให้ดูทุกขั้นตอนเพียงแต่บอกวิธีการว่าวิธีการทำมันแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะ อย่างที่บอกอะเลาะ อ่ะเลาะเสร็จแล้วนะ อ่ะสมมุติว่าเลาะแล้วนะ ตัวนี้นะ เลาะแล้วมันก็จะมาได้มาเป็นตัวนี้ ตัวนี้คืออ้อยเลาะออกมาแล้วค่ะ มันก็จะโอโถงมากเลยเห็นเปล่า เนี่ยมันใหญ่มากเลย พอเลาะออกมาแล้วเนี่ย เลาะยางออกอะไรเห็นปะ เลาะยางออกมานะคะ เนี่ย เนี่ยเลาะออกมา นี่ยางก็จะเป็น อย่างนี้ ยางก็ของเดิมมันอย่างนี้นะคะ นี่ อ่ะทีนี้เราก็จะมาขีดแต่งค่ะ อย่างที่บอกอะว่า กลับออกมา กลับออกมาขีดด้านในนะคะ จับออกมา จับเลย จับเนี่ย จับ จับขาในเนี่ย ประกบกัน จับขาในประกบกัน เนี่ยจับมันให้ด้าวเท่ากันอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนของเดิมมันนะนะ จับไปอย่างนี้นะคะ ทีนี้เอวข้างบนเนี่ย เอวข้างบนเนี่ย เอวข้างบนตัวนี้ เดี๋ยว ตัวนี้ วัดผ้าข้างล่างเนี่ย เอวข้างบนตัวนี้ก็คือสามสิบเก้าเท่ากันกับสะโพกอะนะ อ่ะสามสิบเก้านะคะ เราก็จะเอาเป็นนี่เลยก็ได้สี่สิบเลยก็ได้ง่ายๆนะเพราะว่ามันแค่นิ้วเดียวไม่ต้องไอ้นี่มากก็คืออ่ะสรุปแล้วเราเอาเป็นสี่สิบเลยนะคะก็คือวัดออกมาค่ะเป็นสิบนิ้วนะคะนี่ตรงนี้ระวังนะเนี่ยมันไม่เท่ากันเท่าไหร่นะจับดีๆนะคะก็คือวัดออกไปให้มันได้สิบ สิบนิ้วนะคะ เพราะว่ามันมันสี่ชิ้นไง สิบนิ้วค่ะเนี่ยก็เท่ากับว่าตรง ตรงเนี้ยตรงเนี้ย มันจะผ้าน้อยกว่าเห็นปะ เนี่ยมันมันเนี่ยมันเลยเหลือเท่านี้นะตรงนี้นะติ๊กไว้ค่ะสิบนิ้วค่ะ นี่ก็วัดจากเส้นเนี่ย วัดเข้ามาสิบนิ้วนะคะมาอยู่ที่ตรงข้างเนี่ยสิบนิ้ว เพราะมันจะได้เท่ากับสี่สิบสี่ชิ้นนะนะทีนี้ตรงสะโพกเนี่ย เราต้องการให้เหลือสี่สิบเหมือนกันแล้วก็วัดมาสิบสิบนิ้วเหมือนกันค่ะมันก็จะถูกกินไปอย่างนี้นะ ถูกกินไปอย่างนี้ค่ะก็เท่ากับว่าตรงตรงนี้เห็นปะมันจะเริ่มมาอย่างนี้ละอ่ะเราก็ขีดเนี่ยเท่ามาเนี่ยตรงเนี้ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะทีนี้ปลายขาอย่างที่บอกอะว่าเราต้องการที่สิบเอ็ดนิ้วค่ะ เพราะรวมแล้วมันยี่สิบสองใช่ไหมอ่ะเราก็วัดมาให้ด้วยได้สิบเอ็ดค่ะ ให้ได้เลขสิบเอ็ดนะคะนี่ ก็เท่ากับว่าข้างมันจะถูกกินประมาณนี้เลยค่ะ นี่เราก็จะได้แล้วนะคะอ่ะทีนี้เราก็ขีดตรงถึงกันเลยค่ะ ขีดเผื่อ นี่ค่ะขีดตรงไปที่ชายเลยนะคะจากสะโพกที่เรากะไว้อะ ขีดมาที่เนี่ย ขีดมาอย่างเงี้ย ได้เลย นี่ได้แล้วค่ะก่อนจะตัดเราก็จับผ้าให้มันชิดให้ให้ดีก่อนนะคะ นี่เราก็เผื่อครึ่งนิ้วค่ะ เผื่อครึ่งนิ้วนะคะจากที่เราขีดอะตัดออกมาเลย ตัดตามเส้นนี้เลยค่ะ ตัดเผื่อครึ่งนิ้วนะคะนี่มา นี่ก็จะได้แล้วค่ะนี่ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะทีนี้เราก็แบมันออกมา นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะอ่ะเราก็จะดูว่าตรงเนี้ยอ่ะ มันยังได้นี่อยู่ไหมมาวัดคู่สิ เนี่ยมันก็จะได้ประมาณสามสิบเก้าอะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกอะเราเรากะไว้สี่สิบไงเราเผื่อขาดเผื่อเหลือเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะได้สามสิบเก้าพอดีค่ะเท่ากับที่ว่าเอวตัวอย่างเลยเนี่ย เนี่ยจากจากที่เรากะไว้สี่สิบอะ มันเนี่ยมันมันจะแบบแบบยังไงอะ มันจะยืดหยุ่นอะเราก็จะเอาเออให้มันได้ประมาณเนี้ยเราอย่าไปเอาแบบว่าสามสิบเก้าเป๊ะๆพอเรามาวัดจริงๆอะเพราะว่าเวลาเราพับผ้าอะมัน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 ไม่เท่ากันไงมันจะเคลื่อนกันนิดหน่อยอะอ่ะก็สรุปว่าตรงนี้เอวได้สามสิบเก้าตามที่เราต้องการแล้วค่ะช่วงสะโพกก็เหมือนกันนะ ช่วงสะโพกก็ให้มันได้สามสิบเก้าหรือสี่สิบอ่ะลองดูซิว่าเราวัดตรงไหมอ่ะมันก็ได้ค่ะเนี่ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันก็จะได้ประมาณสามสิบเก้า เนี่ยได้ประมาณสามสิบเก้าครึ่งก็ไม่เป็นไรเราอะไรเย็บเราก็เราก็ใช้ตีนผีเป็นเกณฑ์เลยค่ะเนี่ยตรงเนี้ยเย็บตีนผีเป็นเกณฑ์เลยนะแต่ทีนี้เป้าอย่างที่บอกไหนๆเราก็ล็อกขอบมันออกแล้วไงเพราะฉะนั้นเห็นไหมเห็นไหมตอนที่อ้อยสร้างให้ดูอะตอนที่อ้อยสร้างให้ดูเห็นปะชิ้นหน้าเนี่ยมันจะมันจะเหลื่อมกว่าเห็นปะมันจะเตี้ยกว่าชิ้นหลังเห็นปะเนี่ยถึงบอกต่อให้เราทำเป็นขอบ ขอบยางก็แล้วแต่เนี่ยคือเราต้องกินมันทิ้งเห็นนะเนี่ยมันก็จะเป็นเห็นปะเวลาอ้อยเลาะออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะกินอย่างเงี้ยมันจะไม่เสมอกับชิ้นหลังเห็นนะเพราะฉะนั้นเป้าน่ะมัน มันเกิน มันเกินจากตัวเนี้ยไปนิ้วหนึ่งเพราะฉะนั้นเราตัดผ้าทิ้งไปเลยค่ะครึ่งนิ้วค่ะ ตัดไปเลยนะชิ้นละครึ่งนิ้วค่ะเนี่ยตัดไปเงี้ยเลยไม่ต้องอะไรมากมายง่ายๆเลยเนี่ย เนี่ย ตัดผ้าทิ้งไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเรา เนี่ยตัดผ้าทิ้งไปเลย นี่ก็ได้แล้วทีนี้ก็จะได้แล้วทีนี้เราก็ยังไงหลังจากนั้นอ่ะเราก็ไปเย็บค่ะไปเย็บนะคะ ไปเย็บเนี่ยเย็บตามตะเข็บเดิมเนี่ยย้ำเป้าให้เขาเลย ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ย้ำเป้าตรงขาในนี่เย็บเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเย็บข้างค่ะ เย็บข้างติดกันนะคะ ก็เย็บข้างไปแล้วก็โค้ง โค้งเย็บเสร็จแล้วใช่ป่ะแล้วก็ไปโค้งโค้งเสร็จแล้วเราก็มาโค้งที่เอวนี่พอโค้งเอวเสร็จปุ๊บเราก็เก็บด้ายโค้งมันลงไปให้มันเรียบร้อยมันก็จะมาเป็นตัวนี้นะคะ นี่ตัวที่สามที่อ้อยทำไว้แล้ว นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะหลังที่ที่อ้อยเล่าแล้วนะก็คือไม่ได้เย็บให้ดูนะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะนี่ทีนี้มันจะเหลืออะไรอีก เนี่ยถึงบอกไงว่าเนี่ยเนี่ยอ้อยโค้งเสร็จตรงขอบอะโค้งแล้วก็พับมันเข้าไปหน่อยมันจะได้ไม่ลุ่ยอะไรอย่างเงี้ยเออให้มันมองดูเรียบร้อยกว่า หลังจากนั้น เนี่ยอ้อยย้ำให้หมดแล้วนะย้ำตะคงตะเข็บอะไรให้หมดแหละ ทีนี้เราก็จะเหลือยางยืดแล้วทีเนี้ย ทีนี้เราก็ดูยางยืดที่เราแกะออกมาเนี่ยค่ะ เนี่ยถึงเขาจะบอกว่าเออไม่เป็นไรเอวเอวเท่าเดิมก็ได้แต่ไหนๆเราก็เลาะออกมาแล้วไง เราก็เก็บกินเอวให้มันได้เท่ากับตัวอย่างไปเลยค่ะอ้อยก็เอายางอะตัดทิ้งไปเลยสองนิ้วนะคะ สองนิ้วแล้วก็เผื่อต่างหากนะถ้าเขาตัดไปประมาณนิ้ว นิ้วครึ่งอะอะเนี่ยตรงนี้มันก็จะเหลือเนี่ยเย็บอย่างเงี้ยเออตัดทิ้งตัดยางทิ้งไปนิ้วครึ่งอะค่ะเนี่ยเราก็จะมาใส่ยางกันค่ะอ่ะทีนี้มาดูที่จักรเลยนะคะขั้นตอนการใส่ยางนะ นี่ค่ะหลังจากที่เราตัดยางทิ้งเป็นนิ้วครึ่งนะคะก็มาเย็บยางติดเป็นวงกลมอย่างนี้ก่อนนะอ่ะเย็บติดเลยลองเราได้เป็นวงกลมอย่างนี้แล้วใช่ไหมนี่เราก็จับมันจับมันนี้ค่ะจับเนี่ยตรงตรงที่เราต่อเนี่ยจับเป็นมุมอย่างนี้นะคะเพราะเราจะติ๊กเป็นสี่มุมค่ะ นี่ตัดอย่างนี้นะอันนี้ได้มุมที่หนึ่งอะนะทีนี้เราก็เอาไอ้ช็อคเนี่ย ช็อคเนี่ยตรงเนี้ยมาให้ติดกับเนี่ยตรงรอยต่อเนี่ยให้มันเป็นอย่างเงี้ย จับไปอย่างเงี้ยเราก็เราก็ติ๊กมุมอย่างนี้ค่ะ ตัดอย่างนี้นะมันก็จะได้สี่มุมค่ะเวลาเราดึงยางยืดมันจะได้เท่ากันนะคะก็สรุปเราได้สี่มุมแล้วนะทีนี้เราก็จะมาเย็บติดกับตัวกางเกงก่อนค่ะ เอายางนี่นะอ่ะ เริ่มจากด้านไหนก่อนก็ได้ อ่ะไว้เริ่มด้านนี้นะคะ รู้สึกว่าด้านนี้จะเป็นด้านหน้า นี่ด้านนี้ด้านหลังอ่ะเริ่มด้านหลังก็ได้เอาตะเข็บด้านหลังไว้ด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลังอยู่นี่นะข้างล่างนี่อ่ะเราก็จับมันค่ะ จับไอ้ที่เราเราเนี่ยตรงรอยต่อเนี่ยเอาไว้ด้านหลัง อ่ะจับแล้วก็เย็บค่ะเย็บติดเลยนะเย็บตรงเนี้ยเย็บติดไปก่อน เย็บเย็บเพื่อ ให้มันรู้ว่าเออตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ปล่อยมันไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเดินนะนี่อันนี้เราก็จับอ่ะเมื่อได้ตรงนี้แล้วเราก็จับยางดีๆค่ะเนี่ยให้มันเป็นวนเดียวเดียวกันนะเราก็จับไปไอ้ตรงที่ว่ากึ่งกลางเนี่ยมาอยู่ตรงตรงหน้าค่ะ วางกดอยู่ที่ชิ้นหน้านะก็กดเงี้ยห่างลงมาสักนิดหนึ่งไม่ต้องถึงครึ่งนิ้วนะมันจะไอ้นี่เกินไป เนี่ยก็ให้มันเนี่ยห่างประมาณเนี้ย ไม่ให้ยางมันโผล่ไปเวลาเรามากดทับอะ อ้าวได้สองตำแหน่งแล้วนะทีนี้หาอีกตำแหน่งหนึ่งทีนี้มันก็จะมีอีกไอ้ติ๊กตรงนี้อีกเอาไว้ตรงข้างค่ะเอามาตรงข้างนะก็จับตรงข้างเงี้ยค่ะเนี่ยมาอยู่อย่างเงี้ยนะกับที่เราติ๊กอ่ะเพื่อให้เวลาดึงยางยืดอย่างที่บอกอ่ะให้ ให้มันยืดเท่ากันไงแบบมันจะได้หดยางเท่ากันค่ะ อ่านี่คือตำแหน่งที่สามนะคะ สามตำแหน่งสามที่ผ่านไปแล้วนะทีนี้เหลือตำแหน่งที่สี่เราก็จับยางอ่ะ ก่อนจะเย็บแต่ละตำแหน่งอย่างที่บอกอ่ะจับยางดีๆนะคะอ่ะทีนี้ก็จุดเนี้ยก็มาอยู่ตรงตะเข็บข้างนะคะก็เย็บแต่ตรงเนี้ยก็คือวนเลยวนเลย วนเลยนะเนี่ยตำแหน่งที่สี่เนี่ยจับเลย อ่ะมา เย็บเลยทีนี้เราก็กดเนี่ยเอาเอาเข็มจักรปักไว้ก่อนเลยแล้วก็ดึงยางค่ะดึงยางกับผ้าเนี่ยให้มันนี่กันอย่าให้ผ้าออกไปข้างนอกค่ะ เนี่ยให้ยางมันอยู่เหลื่อมอยู่ที่ประมาณที่เรากดทับไว้อะ เนี่ยค่ะแล้วก็ดึงเอามือดึงอย่างเงี้ย นี่ก็จะได้แล้วอ่ะมาตำแหน่งที่เราจุดไว้แล้วเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะทีนี้มันก็จะเหลือเนี่ยอย่างนี้เห็นปะเนี่ยตรงเนี้ยผ้ากับอย่างเงี้ยเราก็ดึงยางยืดกับผ้าให้มันเท่าๆกันค่ะ นี่อย่างเงี้ยก็ไปต่อเราดึงเราก็จับทั้ง บนข้างล่าง เวลาเราดึงยางน่ะเอามือเนี่ยเอามือเนี่ยเอามือซ้ายเนี่ยดึงอยากดึงมันด้วยนะแบบไม่ต้องปล่อยให้จักรมันไถไปอย่างเดียวเราต้องเอามือช่วยด้วยนะ เอามา มาอ่ะตำแหน่งที่อ่ะสามตำแหน่งที่สองแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหมมันได้ผ่านมาแล้วนะ ทีนี้มาตำแหน่งที่สามค่ะ อ่าเนี่ยเห็นไหมวนยางผิดเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับ เนี่ยเวลายางมันพลิกไปอ้อยว่าไหมนี่แล้วนะ ถูกแล้วเนี่ยแต่วน เนี่ยยางเวลาเราวนอะ วนดีๆมันชอบพลิกไงอ่ะทีนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ้อยจะจับมันนะคะตำแหน่งเนี้ยข้างหลังเนี่ยเห็นปะเนี่ยตำแหน่งที่สามเดี๋ยวอ้อยจับไปนะไว้ให้มันเคลื่อนไปจากนี้ค่ะก็จับอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะถ้าเราวนยางแล้วรู้สึกว่ายางมันพลิกอะนะ มา ไป จับไว้มิกกี้เราไม่ได้กดมันไว้เราต้องจับมันไว้ดีๆอ่ะปักเข็มอ่ะทีนี้มาตำแหน่งที่สี่แล้วค่ะเนี่ยเพราะว่ามิกกี้นี่นี่ ก็จะเหลืออันสุดท้ายแล้วนะ นี่ก็จะวนมาอ่าครบแล้วสี่ด้านสี่มุมแล้วเนี่ย นี่มันก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะคะนี่ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะเห็นปะทีนี้เราก็ต้องพับลงไปอีกรอบนึงค่ะก็จับเหมือนเดิมนะเริ่มจากกลางหลังนี่เหมือนเดิมค่ะเนี่ยก็จับลงไปอย่างนี้ค่ะ เนี่ยจับอย่างนี้ยางแหละพับลงไปอย่างนี้เราก็เริ่มค่ะปักเข็มอยู่ที่ตรงนี้เลยแล้วก็จับตำแหน่งเหมือนเดิมอะตำแหน่งของมันที่เราไว้ติ๊กไว้เนี่ยคือให้มันอยู่อย่าให้มันบิดมันเบี้ยวไปไหนนะคะ อ่ะเริ่มเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จับแบบว่าให้เนี่ยให้มันแนบเลยเห็นปะแนบอย่างเงี้ยแล้วก็จับเอามือดึงค่ะช่วยดึงดึงนะอย่าปล่อยให้จับมันถ่ายอย่างเดียวค่ะ เอามือช่วยด้วยนะ ใช่ เวลาเราเดินยางไอ้เนี่ยตรงเนี้ยเปิดเปิดได้ห่างๆหน่อยก็ได้ค่ะไม่ต้องไปเอาถี่มากนะเนี่ยดึงให้สุดเลยค่ะ อย่าปล่อยให้ยางมันย่นไอ้นี่เองนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราดึงตัวน่ะ ผ้ามันจะย่นนี่ไงเนี่ยเราดึงเนี่ยดึงให้มันตึงให้สุดเลยสุดยางเนี่ยไป เป็นมุมๆไปเนี่ยมุมที่เราติ๊กไว้เนี่ยอ่ะเราก็จับมันให้มุมให้มันตรงกันแล้วก็พับมาอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็เดินเดินไปอย่างเงี้ย ก็จะได้ละใกล้ละ อ่า ได้สองมุมแล้วมามุมที่สามแล้วเนี่ย ไป เวลาจับมันก็มันจะไปง่ายถ้าเกิดว่าเราทำไอ้นี่แล้วอ่ะมันจะไปของมันเองนี่แหละ สุดแล้วค่ะ นี่ค่ะก็จะได้เห็นปะหยิกอย่างนี้แหละค่ะเนี่ยใครอยากจะกดกลางก็ได้นะกดกลางอีกรอบหนึ่งอ่ะอ่ะเดี๋ยวกดกลางอีกรอบนะคะกดกลางยางเลยนะแบบมันก็จะได้นี่ มองดูนี่แต่อย่างเงี้ยยางมันไม่พลิกอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะเรากดไปสองรอบแล้วไง นี่ เออหรือใครจะไอ้นี่ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้เนี่ย ไม่ต้องเดินยางตรงกลางก็ได้คัน มันไม่พลิกอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกอะแหละเราเย็บยางติดมันไว้ไง เนี่ยค่ะก็อย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนี้นะว่า นี่จ้าหลังจากที่เราเดินยางเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ เห็นไหมตัวเล็กลงเลยเห็นเปล่า เนี่ยเนี่ยลองดูตอนแรกเลยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยที่อ้อยยังไม่ได้แก้เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมจากตอนแรกเห็นปะใหญ่มาก นี่เราก็จะเป็นอย่างนี้ นี่พอแก้ออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่า เป็นไงสวยไหมล่ะ เนี่ยยางยืดตรงนี้อย่างที่บอกอะไรมันไม่พลิกแล้ว เพราะว่าเรากดอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใครจะเดินกลางหรือไม่หรืออะไรก็ไม่ต้องไอ้นี่แล้วแต่นะ แต่อ้อยไม่พอแล้ว เพราะว่ามันไม่พลิกอะยางอะเพราะเราไม่ได้ร้อยยางแบบร้อยไง ถ้าเราร้อยยางอย่างเงี้ยเราต้องกดกลาง ไม่งั้นยางมันจะพลิก แต่เนี้ยคือเรากดอยู่ที่เนี่ยยางมันติดกับผ้าตรงนี้อยู่แล้วไง มันไม่ไปไหนแล้วค่ะ ก็คือไม่ต้องกดหรอก เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขามาเปลี่ยนยางเราจะได้ไม่ต้องร้อยยางนะ นานๆไปพวกยางพวกเนี้ยมันก็จะยืดอยู่แล้วไง เนี่ยเห็นไหมสวยไหมเออน่ารักเลยเนี่ย เป็นไง อ่าเดี๋ยวเทียบตัวของมันสิ จากตัวแรกของมัน เห็นไหมเห็นไหม นี่ไงตัวแรกนะคะ เนี่ยที่เราแก้แล้ว อ้าวนี่ชิ้นหน้าอยู่นี่ นี่เป็นไง เนี่ยเท่ากันเลยค่ะ ชึบนี่เป็นไงนี่เพียงแต่ว่าตรงนี้มันจะยาวกว่า อย่างที่บอกเขาไม่ต้องการตัดไม่เป็นไรเขาไม่ได้ไอ้นี่มาก ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าอ้อยมีสอนสร้างนะ สอนสร้างไปแล้วนะคะ ก็เพราะอย่างที่บอกอะว่าเขาจะแก้นะคะ อ่ะก็เพื่อนๆถ้าเกิดว่าซื้อไซส์ผิดมา หรืออะไรก็ลองแก้แบบนี้ได้นะคะ ก็คือวิธีการแก้ก็ไม่ยากเนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ